สวัสดีค่ะ บาสหมานแล้วค่ะ
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าทุกข์ล้มลุก คลุกคลานมาทุกปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อผู้ดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
ตอนนี้
ดีเอ็นเอ
รัตนาพรแบรนด์กำลังขายดีนะคะ
จาก ส่งต่อ มาให้ลูกชา
อะไรนะ
ย ขอเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย
<laughs> อะไร
แอบนอนตาไห้ มาถึงเส้นชัย
ตอนนี้เอฟซีกำลัง
แล้ว
อุ้ย
ผู้เป็นทุกอย่าง
มื้อนี้สนามแตกแน่นอนค่ะ
หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา
นี่เริ่มทยอยมาเรื่อยๆจะเต็มแล้วค่ะ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็น
พ่อพ่อ มาทางนี้ค่ะ
ครู มาหอดมือนี้
โอ้
สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้
ฮะ
สายเลือดนักสู้
เออ
ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็นเอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พ่อสิโอบกอด ยามใดคิดฮอดสายเลือดนักสู้ สิสูบฉีดในหัวใจลูกเสมอ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเห็น
อุ้ย กำไว้แน่นเลยอ่ะ
ไอ้หยาง โอ้กำ
<laughs>
อันความรักนั้นหรือคือความคิด อันความรักนั้นหรือคือยาพิษ อันความคิดนั้นหรือคือความฝัน แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญ สิ่งสิ่งนั้นเรียกสั้นๆว่าบ้านเมือง ครับเรียน ท่านนายอำเภอพ่อเมือง นะครับของอำเภอหนองสองห้องที่เคารพครับและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตรงนี้ก่อนที่ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทำการแสดง วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่บนเวทีตรงนี้นิดหนึ่งนะครับวันนี้กับผมพันเอกจักรินยินอกหัวหน้าฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกที่สามร้อยสิบจังหวัดตากพร้อมด้วย
สุพินเจริญครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเก่งครับ อ่ารอบพี่เนาะวันนี้เป็นวัน ที่พี่น้อง ทั้งอำเภอหนองสองห้องก็ว่าได้เนาะ
ใช่ครับ
ที่เรา จะมาเสพเรื่องงาน ใน บุญหรือบุญของหลวงปู่พระครูสุนทรศิริสาร
ครับถือว่าเป็นบุญใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องอำเภอและก็ตำบลดงเค็งนะครับวันนี้เป็นบุญใหญ่
เรากิจกรรมของเรามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง สำหรับเมื่อวานนี้เราก็เป็นงานบุญเป็นงานที่ พี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องพี่น้องตำบลหนองเค็งได้จัดงาน วันคล้ายวันเกิดหลวงปู่พระครูสุนทรศิริสารมีกิจกรรมเยอะแยะครับพี่ครับ
เป็น ครบรอบอายุวัฒนะนะครับเก้าสิบปีท่านมีพรรษาที่เจ็ดสิบนะครับถือว่าเป็นบุญของนะครับพุทธศาสนิกชนที่ทุกท่านที่ได้มากราบท่านนะครับซึ่งในช่วงเช้าก็จะมีพิธีเมื่อวานนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานนี้มีพิธี นะครับได้กราบรัตนานิมนต์ นะครับเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเดินทางมานะครับเทศนาหนึ่งธรรมาสน์ ให้แก่ท่านหลวงปู่ในวันคล้ายวันเกิด
มาซอยบ่มาซอยขายบ่
ปกติแล้วท่านหลวงปู่พระครูสุนทรศิริสารท่านเกิดในวันที่หนึ่งนะพี่
ใช่ครับ
หนึ่งพฤษภาพอดีปีนี้ ทางคณะกรรมการเราไปหาวาจาหมอลองหมอลำเนาะ
ครับ
หมอร้องหมอลำท่าน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นว่างมือนี้
โอ้จากข้ามปีสองปี
สองปีแล้ว
ครับ
นะครับ ในส่วนในเมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมเยอะแยะ นะครับในช่วงค่ำๆห้าโมงนะครับเย็นเป็นต้นไป ก็มีพิธี พุทธาภิเษกนะครับจากนั้นก็มีหมอร้องหมอลำ
มาได้เลยค่ะวัด
ทำการแสดงที่บริเวณใน
ดงบ้านดงเค็งค่ะ
สถานที่
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นะครับวัดชัยศรี วันนี้ก็มีกิจกรรมทั้งเช้า เป็นต้นมาร่วมทำบุญในช่องทางที่ พี่น้องเราสามารถเลือกที่จะทำบุญหลายๆช่องทางครับคุณพี่ครับ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับท่านที่มา ชมหมอลำวันนี้อยากจะร่วมทำบุญนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงบัตรด้านหน้านะครับหกสิบบาทนะครับส่วนท่านที่ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ให้ทุกคน
บัตรหนึ่งร้อยบาทคณะกรรมการได้จัดจำหน่ายไปก่อนหน้างาน
ใช่ครับ ครับแต่ว่าสามารถซื้อตอนนี้ได้ได้วัตถุมงคลเรียบร้อยนะครับถ้าหนึ่งร้อยบาท
ถ้ามีความประสงค์ที่จะรับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้างานค่ะ
เหรียญหลวงปู่หรือวัตถุมงคลจากท่านหลวงปู่เราเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่ขอรับก็หกสิบบาท
ถูกต้องครับ
โอเคครับเนาะ ตอนนี้
ก่อนที่หมอลำจะทำการแสดงขออนุญาตนะครับเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวเปิดนะครับตามธรรมเนียมครับ ท่านแรกนะครับเป็นพ่อเมืองของเราครับเรียนเชิญท่าน ร้อยตรีเสถียรสารสิทธิ์ครับท่านนายอำเภอหนองสองขอเสียงปรบมือดังๆครับต้อนรับพ่อเมืองของเราด้วยครับเรียนเชิญคุณนายแสงเดือนนะครับสารสิทธิ์ภรรยาของท่านนายอำเภอครับ เรียนเชิญท่านพันตำรวจโท ถาปนนท์นะครับทปนนท์นะครับโชคบัณฑิตนะครับสารวัตรป้อง
ท่านผู้ใหญ่วิชัยรัตนนท์บ้านหนองแก้วขาวท่านผู้ใหญ่พิสิทธิ์โสพลท่านผู้ใหญ่บ้านหนองบาดยาว ท่านผู้ใหญ่นิติวัฒน์เตชะบ้านหนองโบดครับ ท่านผู้ใหญ่นำพลชัยดวงบุตรศรีท่านผู้ใหญ่บ้านนนชาติท่านผู้ใหญ่สมชายสร้างนานอกบ้านโคกกลาง ท่านผู้ใหญ่น้อยคนนอกบ้านโกกครับ ขออนุญาตเชิญนะครับบนเวทีเลยนะครับท่านผู้ใหญ่ นะครับท่านผู้ในการสุทธิรักษ์ดินศรีนะครับผู้การโรงเรียนบ้านดงเค็งเจ้าของสถานที่ครับเชิญครับท่านรอง ทองนำ คำเหนือครับรองนายกการบริหารส่วนตำบลดงเค็งท่านรองเชษฐาโพธิแสงรองนายกการบริหารส่วนตำบลดงเค็ง ท่านเลขาประภัสสรไกรไทยสงฆ์ครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงเค็งครับ เชิญครับท่านบริการ สุทธิรักษ์ดินศรี เจ้าของสถานที่ ตรงนี้ครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคณะผู้นำของเราด้วยครับ
แล้วก็ขออนุญาตนะครับชรบหรืออปพร.